สวัสดีครับวันนี้นะคุณจะมาเล่นแบบ The Strongest Battleground อีกแล้วนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ย นะคุณจะเล่นใน private server แล้ว จะคล้ายๆคลิปที่สุดชนะนิการครับก็คือนะคุณจะเป็น Gojo นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยว่า skill ของ Gojo มีอะไรบ้างนะครับท่าแรก Infinity เป็นการ เปิดพลังแล้วก็ ต่อย เสียงดังมากเลยอ่ะทุกคน แล้วก็ตายเลยนะ ต่อไป Repulse แล้วนั้นไม่ออกอ่ะ โห ท่าทุกท่าเสียงดังหมดเลยทุกคน ต่อไปท่าต่อไป Erase โอ้โห เรียบร้อย ต่อไป Attract ต้อง มีเวทมนต์ ต้องสวดมนต์ถึงจะได้ พลังนี้แล้วก็ถูกดูดไปเลย เป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะ ส่วน Ultimate มันยังไม่มีนะทุกคน ถ้าปิดไปอย่างนี้จะใช้ท่าอื่นไม่ได้ แต่ skill 4จะเป็นท่าอย่างนี้นะครับ เท่ แต่อย่างนี้ก็ปกตินะท่า4ลองมาดูกัน อ้าวไม่โดน เดี๋ยวลองใหม่นะครับทุกคน Gojo เนี่ยโกงที่สุดแล้ว นี่ นี่ อือฮึ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ลงคลิปอ่ะ เออ นั่นแหละ ยังไม่ลงคลิป ก็เป็นเพราะว่า น้องคนมีงาน ไม่ใช่เด็กน้องคนยุ่ง ต้องไปนู่นนี่นั่นเลยไม่มีเวลาทำคลิปนะครับจำไว้เลยนะ ถ้าน้องคนไม่ได้ลงคลิปคือน้องคุณไม่ว่าง คือตอนวันเนี้ยก็กะว่าจะไม่ได้ทำคลิปแล้ว แต่นะคุณฝืนจะทำคลิปให้ได้เลยนะแล้ววันนี้เราก็ได้ทำคลิปสักที โอเค เราลองไอ้พวกนี้ไปหมดแล้วนะ ที่จริงไม่หมดเลยแต่ว่าเหมือนมันจะรู้พวกนี้หมดแล้วนะว่ามันคืออะไร อ่ะ ต่อไป มีอะไรให้พวกเราดูกันบ้างตรงนี้ มีแบบเปิดระบบเลือด มี fast mode มันปิดไปเลย fast mode มี Awakening Music นะไม่เปิดอยู่แล้วนะ แล้วมี Emote Music นะคนไม่เปิดนะคนไม่เปิดแน่นอน Auto Run Auto Active นะคนเปิดหมดเลย เพราะว่านะคนชอบนะมันติดคุ้นชินเนี่ย ต่อไป Spawn Attacking Dummy Dummy ที่ต่อยได้นะครับ แต่น้องก็จัดการมันได้ภายในวิเดียว เรียบร้อย ต่อไป blocking dummy เป็น dummy ที่ป้องกันอยู่นะ แล้วก็ตายอยู่ดี จัดการให้เลยตายซะ ต่อไป spawn dummy ปกติเลยนะอันนี้ ปกติมากๆเลยทำไมมันมาเงี้ยทำไมอยู่ดีมันเกิดใหม่อ่ะ เออจริงด้วยมันเกิดใหม่มาเยอะจังเลย ไม่เป็นไรหรอก ต่อไป spawn outdoor เราควรลองเสกมาดูตัวหนึ่งก่อนนะว่ามันคืออะไร ทำอะไรได้บ้าง เอ้ย ตรงนู้นเหรอ โห มันยิง แบบอะไรก็ไม่รู้ออกมา ยิงไอเทมเก่าของ Roblox ออกมานะครับ แล้วก็ตายภายในหมัดเดียว ทุกคนเหมือนจะไม่ใช่ Gojo เลยเหมือนเป็นวันพันเมเลยอะ ใช้ skill แค่ skill เดียวก็ตาย สวดมนต์ เออ ต่อไป spawn crab เสกปูมานะครับ นี่ปูโผล่มาแล้วทุกคน ปู แต่ ปูไม่ได้ตายง่ายๆอะ ปูตายง่ายมากคราวนี้ทุกคน ต่อไป clear entity ทุกตัวจะหายไปหมดเลยเนาะ teleport dash dash แบบ teleport ไม่ไง เอ้ย เอาอย่างนี้ดีกว่า เปิด no dash cooldown ได้ อย่างนี้ชอบนะครับ ถ้าคนชอบ no cooldown เออ เปิดไปเลย นี่ไง ไม่มี cooldown ก็มี ห้าม reset ห้ามบล็อก ห้าม stun ให้ awakening ได้ remove awakening อย่างเงี้ย awakening activate awakening ล่ะ เออ แล้วคุณเปิดไม่ได้นี่ infinite awakening ก็ทำได้นะครับ instant awakening no awakening ก็ได้ นี่ อันนี้คนชอบมากเลยนะ มันเคยลองนะ attack speed ถ้าแบบเป็นสูงสุดมันจะไวมากเลยทุกคน เฮล ปรับเลือดให้เยอะๆเลย อ้าว ชึบ แล้วก็ นี่ ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ แล้วคนเปิดไปให้หมดอ่ะ อันนี้คนไม่รู้นะ damage อันนี้เราคนรู้ speed อันนี้เราคนรู้นะครับ gravity เนี่ย ถ้ายิ่งเพิ่มจะยิ่งกระโดดไม่ได้นะครับ 0.5 เนี่ย แล้วคนจะชอบนะ จะกระโดดสูง นี่ วิ่งไวมากเลยทุกคนตอนนี้ Predator Only ด้วยดีกว่า นี่ Storm อันนี้คืออะไรเนี่ย แล้วคนไม่รู้อ่ะ อ้าว เฮ้ย โอ้ โอ้ อ๋อ เข้าใจแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดนะคนเปิด God Mode No Reaction นะทุกคน เอ้ย เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะ ถ้าคนก็ไม่เคยเห็นมาก่อน โอเค ต่อไป Refresh server shutdown server click on dead lock server อาจจะไม่มีอะไรนะทุกคน เพราะคนเบาเสียง เสียงมันดังเกินไปนะ โอเค ท่าสองเราจะใช้ท่าสองทำลายกำแพงนี้นะ ว่ากำแพงนี้จะถูกทำลายได้ง่ายๆหรือเปล่า อ่ะกำแพงไม่พังสักที อ่ะไม่เป็นไร ทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะลองเสกปูมารัวๆดูนะ เสกปูมาเยอะๆเลย ประมาณนี้นะ เดี๋ยวน้องจะจัดการให้ดูเลยนะ ทุกคน เคลียร์ให้หมด นี่ easy easy มากเลยอะทุกคน ทุกคนเคยเห็น คาเคนไหมที่มันเป็น บอสใหญ่อะใน The Strongest Battleground นะ แล้วมันต้องทำยังไงอะนะ เปิด Storm เหรอ น้องว่าคงจะไม่ทำดีกว่านะ เพราะว่ามันดูยาก น่าจะดูทำยากนะ ใช้อีโมดดีกว่า ชึบ โอเค ปิดไปเถอะ ตอนนี้นะคนไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เจ้าปู crab crab ปูอ่ะ ปูมันอยู่นี่ได้ไงอ่ะ ปูมันอยู่นี่ได้ไง ปูเป็นอมตะ โอ้ my god ปูเป็นอมตะจริง ถ้าปูเป็นอมตะจริงๆอ่ะมันต้องแบกรับความเจ็บปวดขนาดนี้ได้ เปิดไปรัวๆเลย เออ โอเค ปูนี้สุดยอดมาก ปูนี้ก็น่ารักอยู่นะทุกคน นี่น่ารัก เราลองไล่คาถาดูนะครับ ไล่คาถา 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 ไล่คาถาสุดยอดมากอ่ะ ไล่คาถา งั้นนะคนจะลองเสก ดัมมี่มารัวๆเลยนะ ดัมมี่นะไม่ใช่มัมมี่ เสกมารัวๆอย่างเงี้ยเลย ปึ๊บ แล้วก็เสกมาตรงต้นไม้ด้วย ตรงนี้ สปอนดัมมี่ แล้วก็ เพราะคุณเห็น เหมือนเขา เอาดัมมี่มาหยุดแถวๆนี้นะ แล้วเขาก็ต่อยมันก็มีท่า ทุกคนนะคนลองทำดูนะ No reaction โอเค ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราคงสปอนดัมมี่มาให้เยอะที่สุดเลยนะ เรามาดูกันว่า มันจะพลังมันจะจัดการดัมมี่ขนาดนี้ภายในทีเดียวได้เปล่า โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลย โอ้โห ดัมมี่หันหลังมาเลยอ่ะ ฮะ ไปไม่ได้ ดัมมี่หาย หายทีเดียวเลย นี่ก็ต้องหายไปด้วยเหมือนกัน หมดละ โอเค งั้นเอาไว้สำหรับคลิปหน้านะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย